อ่ะมาอยู่กับผมมาเริ่มรายการในเกมที่มีชื่อว่า Forager ใน part ที่ สิบหก กันแล้ว ซึ่งเหมือนว่า part ที่แล้วนะผมได้ปลดล็อกเกาะใหม่มา ซึ่งเหมือนว่าจะเป็นเกาะ dungeon นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนั่นไงเห็นไหมมันคือเกาะ dungeon หัวกะโหลกนะแล้วก็มีเกาะหนึ่งก็คือเกาะข้างบนอะนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือ dungeon หรือเปล่าเนี่ยผมวิ่งไปเลยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่เลย ซึ่งผมคิดว่า part นี้เนี่ยเราควรจะมาลุยกันต่ออืมเรา craft อะไรก่อนดีวะเรามาดูกันดีกว่ามานี่คืออะไรพวกนี้นี่ต้องเข้าประตูมิติใช่ไหมส่วนวอยนี่ก็เหมือนกันซึ่งก็มี quest จากคุณลุงเหมือนกันว่าให้หา void steel ไว้ให้เขาอะนะซึ่งก็ต้องเข้าประตูมิติไปฟาร์มวอยซึ่งตอนนี้ยังไม่มีไว้ก่อนละกันนี่เลยดีกว่าเรามา demon sword กันดีกว่าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดสิบอันอย่างนั้นน่ะ ต้องการสิบอันโอ้โหเย็ดเข้ใช้เยอะมากเลยเนี่ยไปเคลียร์พื้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยผมจะเอาที่ขุดว่ะเวลาเปิดสารนี่เอานี่มาดีกว่านี่เซคตาฟอร์โอ้โหเราตกเราตก โอ้เย็ดเข้อยู่ไกลแม่งก็ต้องต่อทางขอของดีหน่อยครับขอบคุณครับอีกรอบโอ้โหโอ้โห ลงนี่โว้ยเกือบโดนหรือโดนวะนี่นี่ของดีแล้วก็นี่คัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี ใช้ไปเลยโอ้โหเวลขึ้นเรามา up skill กันดีกว่าอืม up อะไรดีวะ Engineering น่าสนใจเพราะว่าเออพวกนี้จะทำงานเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะนะอืมเอามาดีกว่าโอ้ โห โอ้โหซึ่งถ้าหากผมปลดล็อก Engineering มาแล้วแสดงว่าผมก็ต้องมีหุ่นยนต์นี่เลย Droid อืมอยากรู้เหมือนกันมาทำอะไรได้เรามาทำนี่ไหมเดี๋ยวอีกสองไฟเบอร์กลาสสองว่าแต่หาไงนี่คือไฟเบอร์กลาสโอเคกระจกกับพลาสติกไฟเบอร์กลาสเนี่ยต้องการกระจกทั้งหมดสิบอันกับพลาสติกอีกสี่กระจกสิบอันส่วนพลาสติกเนี่ยต้องการน้ำมันนะนะผมได้ถ้วยมาแล้วขอน้ำมันหน่อยครับนี่เลยงับงับงับโอเคติดน้ำมันสี่เรียบร้อยแล้วเราจะ coating ทั้งหมดสามนี่โอเคอืมเพราะว่าสวยงามว่ะยินเสียงมาริโอเลยทีนี้มาเช็คสารซะก่อนอืมสารนี้ยังไม่เปิดไอ้วันเดะไอ้ทำอะไรคนเดียวเหงาเปล่าชั่วชั่วชั่วผมถึงเลิกงามยามดีแล้วว่ะนี่เคลียร์ทางก่อนฮ่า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 เส้นทางนี้จะยาวไกลผมจะรีบเข้าไปแล้วรีบออกมาลุยเลยสวัสดีครับโอ้โหเยเคสเกลเมตรมืดเหลือเกินมีผีปะเนี่ย สวัสดีครับโอ้โหนี่คืออะไรจุดไฟอ่ะนี่โอ้นี่โอ้ฮ่าฮ่าฮ่ากูมีไฟกูไม่กลัวเออผมว่าผมกลัวละสวัสดีครับนี่คืออะไรโอ้โหโห้ยเหมือนเป็นเขาวงกตว่ะผมว่าน่าจะใช่นะนี่โอ้โหเย็ดเคมีตีนด้วยให้เพื่อนไม่ทำลายกูใช่ไหมแต่กูทำพวกมึงโว้ยนี่นี่นี่โอ้โห ผมว่าทางที่ดีเนี่ยเราควรจะจุดไฟให้หมดเลยแล้วกันนี่ขอบคุณครับเห็นไฟตรงไหนไปจุดตรงนั้นฝั่งซ้ายมีหรือเปล่าผมวิ่งขึ้นมาละเออบนนี้น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้โหเย็ดเคทางแยกเยอะด้วยไปจุดไฟกันแล้วกันนี่โอ้ฝั่งซ้ายนี่มีอะไรหรือเปล่าผมว่าไม่ตันใช่ไหมไม่ตันว่ะไปได้ให้เพื่อวันเด นี่นี่ลงพลังนี้ก่อนโอเคมาไปทำไปต่อได้ผมคิดไปจุดไฟนี่ก่อนดีกว่ากูอ้อมเลยกูวิ่งอ้อมยาวเลยนี่นี่ผมคิดไปเองหรือว่าเออมันมันเงียบเงียบวะ น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรผมมากันน้องดึงว่ะเตอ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 นี่คืออะไรนี่วิ่งขวาไปก่อนผมวิ่งออกขวามาก่อนให้เพื่อวัดดีนี่นี่โอ้โหตัวใหญ่ไม่ใช่ปัญหานี่ หากวิ่งมานี่เลยโอเคจะไปทางไปต่อเดี๋ยวค่อยละกันขอกลับมานี่ก่อน มีซ้ายกับขวาว่ะขวาตันโอเคคงเหลือแค่ซ้ายมือสวัสดีครับโอ้โหไปต่อได้ว่ะโอ้โหของดีป่ะเนี่ยมันต่างเชี่ยอะไรกับทางเดิมป่ะเนี่ยไม่ได้จะต่างเท่าไหร่ผมขอไปซ้ายก่อนละกันสวัสดีครับผมมาซ้ายมือแล้วโอ้โหนี่นี่เอาของมาไปละเออมีล่างกับบนบนมีตีนไปล่างก่อนละกันลงมาตรงนี้เนี่ยลงมาลึกเลยกูโอ้โหเย็ดเคเอ้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมต้องจุดไฟหรือเปล่าอ่ะมันเสียเวลาปะเนี่ยไปซ้ายก่อนละกันโอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งอ้อมนี่หว่าสวัสดีครับนี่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 จุดไฟไปกันต่อสวัสดีครับโอ้โหทางตันแต่มีไฟให้เปิดลงมาตรงนี้เลยผมว่าต้องอ้อมขวาว่ะมีขวาให้ไปแน่นอนนี่ไงมีขวาให้ไปไงแล้วก็มีขึ้นบนขึ้นบนแน่นอนชัวร์ๆไอ้ผมวิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเย็ดเคดีนะผมมีของดีอ่ะวิ่งฉีกล่างลงมาเลยโอเคมาไปกันต่อดีกว่าฟึบโอเคจุดนี้ชั่วฮาชาฮาเชโพโช
เฮ้ยตัวใหญ่นี่นี่นี่กูสู้กับมึงหรือที่มึงไม่ต้องสู้กับกูงงเปล่า
นี่คืออะไรนี่โอ้เสียไปเลยเลือดหนึ่งหัวใจแลกกับเงินโอ้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มว่ะนี่คืออะไร
นี่คือการ challenge เสียหนึ่ง max เอช พี ในการ summon enemy โอ้โหเย็ดเค summon เลยดีกว่าโอ้
เออเออมันคุ้มกูไหมเนี่ยแม่งเอ้ยไม่ไม่คุ้มเครียดเลยเลยกูเครียดว่ะอยากร้องไห้อุ้ยกดได้อีกรอบด้วยโอ้โหยกเลิกได้ไหมยกเลิกยกเลิกไม่ได้ด้วยเย็ดเคอันนี้จะเวลขึ้นรัวๆเลยผมคิดว่านี่เลยดีกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าหากกดอีกเลือดกูหมดตัวแน่ไปดีกว่าผมลงมาข้างล่างแล้วผมว่าฝั่งขวานี่น่าจะไปได้ว่ะ ว่าแต่นั่นคืออะไรมันปิดอยู่วะเนี่ยชิบหายแล้วกูซึ่งการที่เลือดเราหายไปเนี่ยไม่ใช่ปัญหาว่ะเพราะว่าผมคิดว่าเออไอพวก Spirit Orb เนี่ยมันสามารถ craft ได้นะในกล่องฟ้านี่แน่รับไปเลย Necro Rod เอาไว้เสก skeleton เสกไงไอ้เพื่อนมาไหนกูจอยจากเขาวงกตนี่ได้ไอ้กูเริ่มงงแล้วเนี่ยโอ้โหเย็ดเคทางแยก
สู้กูสู้ชั่วชั่วชั่วนี่กระจายกันกูตีกูตีแบ่งกันตี
ฮะของดีเอามานี่เลยคุณจบ Skull Maze แล้วอ้าวเชี่ยคุณจบแล้วเนี่ย Spirit Orb แล้วผมก็ออกมาแบบงงๆอะไรวะเนี่ยแต่ก่อนอื่นเลยนี่เลย max เอช พี กูคืนมาเรา up skill กันดีกว่าได้มาแล้วสามอันขอเอาเลเซอร์ก่อนเลยมานี่เราจะได้โหดๆแล้วนะนี่แน่นี่ดีกว่าปะธนาคารทำเงินได้มากขึ้นโอ้โหปลดมาสองอันโอ้โหเย็ดเคนี่น่าจะของดี พื้นที่ถูกขึ้นเอาแบบไม่ลังเลโอ้โห นี่คืออะไรโลจิสติกโอ้โหเย็ดเคควรมีเป็นอย่างยิ่งจบนี้ระหว่างโคตรดีแต่นี่คืออะไรโอ้ลองใช้
ว้าว
เอ้ยเพื่อนเอาเอาเชียร์กูเสกมาทำไมเนี่ยเออว่าแต่เออเสกมาทำไมวะเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า ใช้ skeleton fist ว่ะโอ้โหเดาไม่ยากเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันก็เคลียร์ไวเหมือนกันนะเพื่อน เฮ้ยทำดีนี่หว่า
เออเบอร์รี่ไม่พอ
เลโทนิกสองอันไว้ก่อนของดีมาแล้วว่ะ กูพร้อมปะวะ
ผมพร้อมแล้ว
นี่เลยโอ้โหของคูณสองระหว่างนี้เนี่ยไม่ต้องงงเลยครับฟาร์มเลยเงี้ย
ต้องรีบฟาร์มอะไรเงี้ย
ผมว่าเราควรจะ craft ถ้วยไปด้วยว่ะเนี่ยอันนี้เยอะเลยเราควรมีกระจกมากมายนี่เลยคือว่าเราควรจะเก็บเออ fairy ไว้เยอะๆนะเพราะ fairy เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจำเป็นเลยล่ะ fairy ครับ นี่สวัสดีครับโอ้โหมาแล้วว่ะ
ผู้ชั่วเคลียร์ของรอเคลียร์ของรอก
ระผมไม่ขออะไรมากขอพื้นที่ขุดมาเลยนี่คืออะไรโอ้โหเย็ดเคคงไม่ต้องถาม
ผู้ชั่วรีบกูรีบ
โอเคผมกู้เงินมาแล้วว่ะ
ขายแม่งขายแม่งขายแม่ง
รีบซื้อดีกว่าป่ะอะไรถูกวะเนี่ยเจ็ดพันหนึ่งร้อย โอ้ยแค่ผีหรือมีมีตังค์อยู่ แปดพัน อะไรได้บ้างวะเนี่ยกูคงต้องไปดูข้างล่างก่อนวิ่งเลยกูรีบวิ่งเลยตรงนี้ซื้อได้โอเค นี่ เอามาเลยดีกว่าโอ้โหเย็ดเคมันคืออะไรวะเนี่ยไหนไหนแล้วผมก็อยู่ข้างล่างพอดีเรามาแก้มเลยดีกว่าจั่วชั่วชั่วชั่วสวัสดีครับนี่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  ตาผมเสกอันนี้มาจั่วมันจะผมสู้อ่ะกูเสกมาทำไมเนี่ยโอเคว่าแต่นี่คืออะไรผมต้องปิดทุกอันหรือไงเนี่ยโอเคป่ะเรามาเริ่มทำ quest ดีกว่าปิดนี่ก่อนเลยนี่นี่นี่โอ้ชิบหายแล้วกูนี่นี่แน่ชั่วชั่วนี่
เย็ดเข้เดามั่วจนได้
เฮ้ยทำไมกล่องไหม้อะเกิดอะไรขึ้น อืมเออน้ำสาดโอ้ถึงเวลาของใหญ่มานี่เลยรับไปเลย Spirit Orb นี่เพิ่มเลือดเลย งับงับงับเฮ้ยอันนี้มันทำเสร็จแล้วว่ะผมว่าพร้อมละขอพื้นที่ขุดนี่แน่โอ้โหเย็ดเค เอาดาวตกมาให้กูเลย ไหนวะโอ้ขอบคุณครับขออีกรอบว้าวว้าวว้าว
โอ้
ขอบคุณครับเยี่ยมพี่นี่แน่ว้าวผมว่าเราลืมดูว่ะนี่ผมว่าเราไม่ได้ลืมดูละไอ้เชี่ยแม่งอย่างแพง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะมึงอ่ะ
ขาดไฟเบอร์กลาสนี่เลยพลาสติกสี่อันขาไว้ก่อนส่วนระหว่างนี้มาถึงคราวของเราแล้วเก็บ fairy นี่แน่ใช่แล้วล่ะหากถามว่าเก็บทำไม นั่นดิเก็บทำไมวะจริงๆเนี่ยผมมีแผนการอยู่ก็คือถ้าหากผมเก็บไว้เยอะใช่ไหมมันสามารถทำเออ Spirit Orb ได้โคตรดีอะเด้มาถึงเวลา
ขอที่ขุดโอ้โหขึ้นแล้ววะเนี่ย
วิ่งไวคูณสองเอามาเลยจะวิ่งไป dungeon
ลงไปโอ้เชี่ยโอ้วิ่งติด fuck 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 เฮ้ยกูจะผ่านกูจะผ่าน
โอ้ยแค่คุณยังไวโอ้
เฮ้ยมึงอะนี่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 ฮอคุณไวจริงโว้
ขออนุญาตนี่นี่นี่เรามาเคลียร์ quest ตัวนี้ก่อนดีกว่าสวัสดีครับผีเอ้ยมึงคือทหารเหรอวะมาสู้กับพี่น้องกูดีกว่าถ้ามึงชนะกูจะให้สมบัติสุดแลไอ้ได้เลยกูพร้อมสู้อ่ะกระสุนให้กูสิบอันถ้ามึงพร้อมอ่ะนะไอ้กูพร้อมมีเป็นพัน
กูพร้อมแล้วเพื่อนมาเริ่มได้เตรียมตัวที่จะทำลาย
ไหนวะเพื่อน
โว้เย็ดเข้มาเลยกูตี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 โอ้ชิบหายมันเจ็บเหมือนกันเลยตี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 กูตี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 นี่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 ห่อห่อห่อ
งาวเปิดเลยดีกว่าเฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยธนูไม่ต้องใช้ลูกธนูแล้วโอ้โคตรโหดถึงเวลาของเรานี่แน่สวัสดีครับโอ้โหยเก้คิตันเคฟแล้วนี่คืออะไรอ่ะอืมอืมทำอะไรวะเนี่ย
โอ้
วิ่งผ่านได้ไหมฟึบโอ้ได้นี่หว่า นี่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 มีเบอร์รี่ในถ้ำด้วยวะนี่
โอ้ อ้าวโอ้
โอ้
โอ้มันบิดได้
คงต้องหักเหลำแสงว่ะ ชึบชึบชึบอ้อ โอ้มันเป็นจังซี่นะขออนุญาตเข้าไปก่อนวู้ฮู้โอ้โหเข้ามาเจอผีนี่นี่นี่ห่อห่อห่อแต่นี่คืออะไร
ชั่ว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 
ตอนนี้เคลียร์ทางไปก่อน <laughs> ขุดยังไวเลยกูงับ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 ๆโอ้โหโอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย
โอ้ยเคแดงรัว
ไม่รู้เอาเบอร์รี่ก่อนละกันนี่คือรถไฟขึ้นได้
โอ้โหเฮ้ยผมขี่รถไฟว่ะเชี่ยขี่มันเจอผีสู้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 ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับข้างล่างมีอะไรเปล่านี่ครับเออนี่คืออะไรกุญแจในเมื่อกุญแจมันยังจี๊ดอยู่เราไปไม่ได้เข้าขวาก่อนละกันโอ้โหเย็ดเคมีแต่เบอร์รี่ขอบคุณครับข้างบนละลายเสร็จป่ะลุยกันต่อโอ้โหเย็ดเค fairy ไม่มีของให้เก็บด้วย ว่าแต่นี่คืออะไรนี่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 มันต้องมี how to เพราะว่ามันต้องมี how to ละลายว่ะขวามือนี่มาได้ด้วยนี่ชั่วโอเคมาตกปลารอละ อืมตกไปไหนวะน่ะสวัสดีครับนี่คืออะไรนี่นี่นี่อ้าวเชี่ยคุณไม่ไหวละขวามือฮึบโอ้นี่ฝั่งซ้ายถึงเวลาลุยกันต่อวู้ฮู้ปะละ สวัสดีครับนี่คืออะไรผีแฮ่ขับผ่านผีไปด้วยโอ้โหไอ้เข้กูเด้งกลับเลย
แม่งเอ้ยไม่น่านั่งรถไฟเลยกู
โอ้และเข้าไปไม่ได้ด้วยอืมทำไงดีวะเนี่ย โอ้เย็ดเคผมรู้ละอืมไอเราก็นั่งคิดตั้งนานโอ้โหแม่งเอ้ยสวัสดีครับข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าชั่วชั่วโอ้โหเอามานี่เลยนี่นี่นี่ขวางทางหาพ่อเบื่อถึงเวลาของเรานี่แน่ไปละผมนั่งรถไฟไปเที่ยวละลาก่อน ขบวนนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้โหมีผี
สู้สู้สู้ชั่วชั่วชั่วชี่ฟึบโอ้โหมีผีแล้วนี่นี่ชั่วชั่วชั่ว
นี่คืออะไร โอ้ไปแล้วด้วย
เฮ้ยมานี่ก่อนว้าวมีป่าด้วยว้าว
อย่าพึ่ง
ว้าว
ขออนุญาตตัดต้นไม้ก่อนลุยกันต่อนี่เลยโอเคโอ้โหเย็ดเคอาหารเข้านี่ก่อนอันนี้ต้องหันลงล่างหันไปนี่
ส่วนอันนี้หันไปไหน
นี่ไปก่อน ฟึบผมวิ่งแหละผมรีบวิ่งแหละให้เพื่อนกูต้องการมึงนี่ไปไปด้วยกันนี่แหละเชื่อชั่วส่วนตรงนี้นี่นี่นี่เลยงับงับสวัสดีครับโอ้ของดีเอามานี่รับไปเลยไอรอตโอ้โหของใหม่โอ้โหนี่คือของใหม่ว่ะคาถาน้ำแข็ง
เย็ดเคใช่แข็งได้เชื่อชั่ว combo
มี combo แล้วจิ๋วหายกูไม่กลัวละอ่าออกไงเนี่ยสวัสดีครับเออว่าแต่ เออแล้วกูแก้น้ำแข็งไงเนี่ยอืมนั่นสิมาทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่โว้วหรือเปล่าชั่ว
โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับนี่
เชื่อชั่วมารู้แล้วชิบหายกูนั่งรถไฟกลับบ้านเลยนี่นี่ชั่ว
ขอรับไปก่อนฝั่งขวาตรงนี้มีของดีแน่นอนนี่เลยนี่
ฟึบฟับอือโคตรดี
กูไล่เปิดเลยกูเปิดเลยโอเคเพราะว่าเคลียร์แล้วว่ะส่วนเออกำแพงแตกๆเหมือนจะไม่มีนะหรือเปล่ามีนี่หว่านี่แน่ สวัสดีครับขอดูให้รอบๆก่อนละกันโอเคผมว่าปลอดภัยแล้วว่ะอืมไม่มีโอเคเคลียร์เฮ้ยนี่หรือเปล่า
เชื่อโอ้โห
สวัสดีครับมานี่เลย เปิดไว้ก่อนมาเช็คขวามือกันดีกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรโอเคปะขึ้นบนดีกว่าผมพร้อมแล้วว่ะหนึ่งสองวู้ฮู้สวัสดีครับผี
ชั่วชั่วสู้กูสู้นี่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 แหละนี่แหละนี่แหละกูตีเรื่อยๆเพื่อนโอ้ชิบหายแล้วเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินกูตีเรื่อยๆอยู่ดีอ่ะเพื่อนกูไม่สนใจกินปลากันดีกว่าชั่วชั่วชั่วนี่แพ้ไฟกูรู้โอ้
โอ้โห
ว้าวนี่นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละกูตีเรื่อยๆกูตีเรื่อยๆหลบกูหลบกูจุกนี่นี่นี่แหละนี่แหละกูตีเรื่อยๆอืมอืมอืมมาดิมาดิฮึบชึบหลบหลบเต็มหลบว้าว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 วิ่งวิ่งวิ่งคาถาไฟชั่วชั่วฟ้าเฮ้ยเชื่อสับตีเรื่อยๆฟอเจเดี๋ยวคาถากู
นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห easy เปิดเลยกูจะปีกว่ะ
เคคนเท่
Spirit Orb หนึ่งอันขอบคุณครับโอ้โหเฮ้ยเคลียร์แล้วว่ะให้คิดถึงมึงจังเลยเพื่อน
นี่
ทีนี้ก็มีแต่ของดีๆแล้วกูโอ้โหเย็ดเคอะไรมันมากมายวะเนี่ยไอ้เพื่อนมึงไม่ทำงานวะทางที่ดีต่อทางใหม่ดีกว่าร้านค้าขายอะไรไปดีกว่า เรามาดูนี่ดีกว่ามา Blizzard Rod fossil เหลือทั้งหมดสิบว่ะผมว่าใกล้แล้วว่ะอันนี้ใกล้ละส่วนพวกนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าจะนานหน่อยถึงเราเลือกของดีผมขอเพิ่ม damage เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้ผมว่าเออมันค่อนข้างตันแล้วนะ ผมใช้สกอร์เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เหมือนกันไว้รีบจริงๆค่อยใช้ดีกว่าไปประกาศสองอันนี่เลยส่วนระหว่างนี้ผมขอครับนี่โอ้โหเคเทรด
อืมมาเยอะๆเลย
ทองก็ขาดนี่เหล็กก็มีน้อยนี่ขาเพิ่มไว้ก่อนเรามานี่กันดีกว่ามาผมว่าวันนี้เราควรจะมาเคลียร์ตรงนี้บ้างอะนะวันนี้เคลียร์อะไรดีโอ้โหเย็ดเคค่อยคุยกับมึงทีหลังเลยนี่คืออะไรอันนี้นี่ไม่ใช่ปัญหาผมว่าได้แล้วว่ะวันนี้ขอเคลียร์สรรพสัตว์ไปอย่างละห้าตัวไอ้คุณไก่ครับไข่ทองไม่มีคุณไก่ครับไข่ทองยังไม่มีไอ้มึงอ่ะเอามานี่ก่อนอื่นเลยผีเสื้อสามตัวหนึ่งสองสาม
เฮ้ยล้างขามา
วิ่งไปเช็คก่อนเลยผมรีบเลยไปไงต่อวะเนี่ยโอ้ fuck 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 สวัสดีครับมีประตูวอยหรือเปล่านี่ โอ้โหเย็ดเคแต่ขายของดีนี่เลยนี่เลยแล้วก็นี่เลยซื้อแบบไม่ลังเลหิ่งห้อยนี่เลยหนึ่งตัวสองตัว ดวงต้องจับปะวะนี่จับแล้วกันมึงด้วยนี่ให้มึงอ่ะนี่
ให้กูไปให้กูไป
ฝั่งขวามีด้วงพอชั่ว โอเคด้วงครบแล้ว ขาดหิ่งห้อยกับเดดมอสมันจะหายากเลยวะเฮ้ยมาแล้ววะ
เฮ้ยเชี่ยขอที่ขุดเฮ้ยชั่วโอ้โหไม่มี
เอานี่มาเลยขายของคูณสองปะขายของก่อนละกันใครไปเก็บของวันนี้วะเนี่ยโอเคขายครบแล้ววะโอ้โหแค่สองหมื่นห้าโคตรรวย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าดอยผู้เอาดอยมาเลยวู้ฮู้
ปะจับสัตว์ต่อเฮ้ยมันจะไม่มีจริงเหรอวะแค่นี้เดียวเองเพื่อนเฮ้ยมันจะหายไปไหนหมดวะเนี่ยเอานี่ก็ได้
กูไม่งอก็ได้
ผมว่าเราเริ่มใช้นี่กันดีกว่ามา Spirit Orb ผมว่าขอเป็นนี่เลย damage damage อีกรอบแต่รอบท้ายขอเป็นนี่ อี เอ็กซ์ พี ถามว่าทำไมถึงเอา อี เอ็กซ์ พี มีบางอย่างผมสนใจอะนะ นี่เลยโลจิสติก
เอาแม่งเลยไม่ต้องคิดอะไรมากผู้โช
โอ้โหจริงๆมีของอย่างที่ผมสนใจอยู่ก็คือประภาคารนะแต่ก็เออเดี๋ยวค่อยละกัน
โอ้โหเย็ดเข้วงกลมแม่งอย่างกว้าง โคตรโกงเลยเนี่ย
เฮ้ยดอยเสร็จแล้วว่ะ
นี่เอาดอยมานี่โอ้กูรีบ
โอ้โห โอ้เออมันคืออะไรวะเนี่ย
โอ้
activated ดอยว่ามันคืออะไรวะเนี่ย
ว้าวนี่คือดอยอ่ะเนี่ยว้าว
แล้วมันจะอยู่ผมไปนานหรือเปล่าหรือว่ามันจะอยู่เออแป๊บเดียว เฮ้ยมึงอยู่ก็ดีละเพื่อนให้ช่วยกูทำมาหากินหน่อยว่าแต่ทำไมดอยผมมันเท่จังวะเนี่ยแม่งหลอกกูอีกโอ้เฮ้ยมึงช่วยกูเก็บนี่ด้วยวะเฮ้ยคนดีคำถามต่อไปก็คือเออผมสั่งอะไรดอยได้ปะเนี่ยหรือว่ามันจะตามผมอย่างนี้ตลอดไป
แต่ไม่รู้มานี่ก่อนมึงอ่ะ
มันจะหายากอะไรขนาดนั้นวะเพื่อนนี่ หิ่งห้อยครบแล้วว่ะเหลือแค่เดดมอสที่จะเกิดมาตรงนี้นะ โอ้อันนี้มาแล้วว่ะคลิกขวากับ E คืออะไรวะเนี่ย
คลิกขวาคืออะไรนี่ ว้าวเฮ้ยมันคืออะไรวะ
นี่ โอ้โอ้โอ้หรือว่าคลิกขวาเนี่ยคือเหมือนว่าให้โดรนมันไปสถิตอยู่ตรงนั้นอะนะแต่ผมต้องลองว่ะเอามานี่อ่ะผมเลือกเป็นเออเลือกเป็นเอาเป็นนี่ละกันอ่ะแล้วผมก็นี่ห้าสี่สามโอ้ยไวเหมือนกันเนี่ยเอาออกมา
อ๋อสั้นตัวไปอยู่จะไวขึ้น
มึงอยู่นี่เลยฝากไว้ด้วยเพื่อนส่วนตัวนี้ขอที่ขุดนี่เลย ไม่มีให้กูด้วยอ่ะอันนี้ละกันสวัสดีครับมีเดดมอสหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีแม่งเออโคตรเศร้าเพราะว่าเราควรมีโดรนเพิ่มไหมเฮ้ยเรามีโดรนเพิ่มดีกว่า
แต่รอบนี้ใช้สามอืมยิ่งมีเยอะยิ่งแพง
นี่เลยครับล้อไว้เลยเราจะตีทั้งหมดหกอันโอ้ชิเคเต็มหนึ่งนี่เลย
นี่หกอัน
มานี่เลยมึงอยู่นี่เลยดีกว่างับงับงับนี่เสียไว้ก่อนทุกเราตามหาเดดมอสนี่หนึ่งตัวไอ้เพื่อนเลยแค่ตัวเดียวว่ะมันจะยากอะไรวะมึงก็แค่โผล่มาให้กูจับ โอเคพ่อค้ามาโอ้โหกูรีบเลย
พ่อค้าผมรีบ
ผมขอประตูวอยได้หรือเปล่าโอ้โหเย็ดเข้มันมาเคลียร์หมดเลยวะเนี่ยสวัสดีครับนี่เลยโอ้โหเย็ดเข้คาเค้นอาย ราคามันก็ถูกอยู่แล้วเนี่ย นี่เอามาละกันมากลับมาหาเดมอสต่อไอ้เพื่อนแค่ตัวเดียวเองว่ะจะยากเชี่ยแล้ววะเนี่ย
กูขอแค่ตัวเดียว
วู้วู้ให้ขอพื้นขุดได้ไหมนี่พื้นขุดโอ้โหไม่มีเอามานี่ละกัน
ผู้ช่วยขอที่ขุดเอ้ยมาแล้วว่ะ
นี่เลยวู้ฮู้นี่แน่นี่แน่
ผู้ช่วย นี่แน่
วู้นี่ นี่
ผู้ช่วย
อันเดียวนี่แน่โคตรโหดโคตรอันตรายขออนุญาตอิเล็กทรอนิกส์สามอันโคตรดีแต่ก่อนอื่นเลยโอ้โหอันนี้ผมอัปเกรดได้แล้วว่ะ
รอช้าอยู่ใหญ่นี่เลย
วู้ฮู้กูขาดได้มาแค่ตัวเดียวมันหายากขนาดนั้นเลยเนี่ยแล้วคุณไก่ครับขอไข่หน่อย
ไข่ทองไม่มี
อันนี้ก็ขอพื้นที่ขุดนี่เลยไม่มีอ่ะเอานี่มา
ร้านค้าขายของดี
มี void stone
เหมาแม่งเลยโอ้โหได้แล้วว่ะ meteor rod
เฮ้ยมันเจ๋งกว่าเดิมยังไงวะต้องลองเออเออผมขอลองนะนี่
ว้าวชิแม่งโคตรแรง
อ๋อโอเคมันเอาไปแค่ขั้นเดียวซึ่งนั่นก็โอเคแล้วล่ะอันนี้ขาด frozen relic ว่ะอันนี้ขาดปลาส่วนนี่โอ้โหมึงก็หายากทั้งหมดเลยเนี่ยเพลินๆไปแต่มีสิ่งหนึ่งที่หายากกว่าก็คือ dead moth เนี่ยแหละแม่งเอ้ยไอ้เพื่อนกูขาดมึงแค่ตัวเดียวอ่ะมึงออกมาได้ยังอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมานี่เลย
กูวิ่งเลยกูรีบเลยมาถึงเวลานี่เลย fairy หิ่งห้อยผีเสื้อ dead moth วู้ฮู้ได้ปีกผีเสื้อมา
เปิดกล่อง
แล้วไปเลย Spirit Orb ขออนุญาตใช้เลยละกันรอบนี้ขอเป็นเพิ่ม damage วู้ฮู้ขอลงมานี่ก่อนเลยขอดูของหน่อยครับ Void Steel Void Steel เนี่ยใช้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดสองอันในการ craft อันหนึ่งอะนะซึ่ง Void Stone ห้าอันโอ้เย็ดเคต่อหนึ่งอันเก็ตสกอร์ด้วย
โอ้ปวดหัวเลยกู
แต่ก่อนอื่นนี่มาอยู่นี่ไว้ก่อนโอเคโอเคสำหรับ Forager ใน part นี้คงจบลงไว้ตรงนี้ก่อนสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนผมไปละ